ผู้เฒ่าเสียนแกเคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านร่วมกับชาวบ้านคนอื่นๆ ซึ่งก็เป็นคนกะเหรี่ยงด้วยกันกลางป่าบนดอย หมู่บ้านหลายสิบหลังคาเรือนตัดขาดจากโลกภายนอก เพราะว่าสมัยก่อนนั้นจะไปไหนมาไหนนั้นลำบากมาก จะมีบ้างก็จะไปมาหาสู่ระหว่างหมู่บ้านไกลๆ ซึ่งก็เป็นชาวเผ่ากะเหรี่ยงเหมือนกัน ซึ่งทั้งสองหมู่บ้านนั้นตั้งแต่เดิมจะมีหมอผีประจำหมู่บ้านของหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน ผู้เฒ่าเสียนแกเองก็เป็นหมอผีของหมู่บ้านที่แกอาศัยอยู่ และเป็นที่นับถือของชาวบ้านเรื่อยมา จนเมื่อปีที่ผ่านมานี้เอง สองหมู่บ้านใกล้ๆกันก็เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมา มีชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหลายรายหรือแม้กระทั่งพรานที่เข้าไปล่าสัตว์หายตัวไปขณะที่เข้าป่าหลายราย การหายตัวไปนั้นจากการที่ตามหากันจนหลายวันผ่านไปนั้นก็เหลือเพียงแค่เศษซากกระดูกไปหมดแล้ว ใหม่ๆยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แม้จะระวังตัวกันตลอดเวลา แต่ก็ยังมีคนหายไปอยู่บ่อยๆ และเมื่อค้นหากันจนพบก็เหลือสภาพไม่ต่างกับคนก่อนหน้านั้น เกิดเรื่องผ่านมานานถึง 5 เดือนก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ จนต่อมาได้มีพรานสองคนพากันเข้าไปล่าสัตว์ และรอดตายกลับมาได้คนหนึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งนั้นถูกเสือลากไปกิน จึงได้รู้ว่าคนที่หายไปนั้นก็คือถูกเสือลากไปกินนั่นเอง แต่ว่าเสือที่พรานคนนั้นบอกมันไม่ใช่เสือธรรมดาทั่วๆไปอย่างที่ชาวบ้านนั้นเคยเห็นมาก่อน หากแต่ว่ามันเป็นเสือสมิงแถมหน้าตาของเสือสมิงนั้นก็คือหมอผีที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นเอง ซึ่งนั่นก็คือผู้เฒ่าเสียนที่เข้าไปหลอกล่อเพื่อนของตนให้ลงไปจากนั่งห้าง จากที่มัดห้างกันจนเสร็จยังไม่ทันจะมืดค่ำพอเพื่อนลงไปถึงพื้นเท่านั้น จู่ๆร่างของผู้เฒ่าเสียนก็กลายไปเป็นเสือลายพลาดก่อนไปต่อหน้าต่อตาพุ่งเข้าใส่เพื่อนทันที กัดขย้ำเพื่อนจนตายแล้วก็ลากหายเข้าไปในป่าต่อหน้าต่อตา โดยที่เวลานั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกแม้แต่จะคว้าปืนขึ้นมายิง แต่พอได้สติเสือมันก็ลากเอาเพื่อนหายไปแล้ว ตนเองจึงได้รีบวิ่งลงมาจากนั่งห้างแล้วก็วิ่งกลับเข้าหมู่บ้านไปทันที กว่าจะมาถึงหมู่บ้านได้ก็ค่ำมืดเข้าไปแล้ว ผ่านมาทางกระท่อมของผู้เฒ่าเสียนหมอผีก็ยังเห็นว่าแสงตะเกียงยังติดอยู่ แต่ไม่กล้าเข้าไปดูจนรุ่งสาง จึงได้มาบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านคนอื่นๆฟัง ด้วยความที่พรานที่รอดตายกลับมานั้นชาวบ้านต่างก็รู้นิสัยใจคอเป็นอย่างดีว่า ไม่ใช่คนที่ชอบพูดบทงดเท็จหรือชอบใส่ร้ายกล่าวหาใคร แม้ว่าผู้เฒ่าเสียนจะเป็นที่นับถือมากของชาวบ้าน แต่แกเป็นคนที่มีวิชาอาคมอาจจะเป็นไปได้อย่างที่พรานคนนั้นบอก จึงเป็นเหตุผลเพียงพอให้ชาวบ้านนั้นเชื่อว่าผู้เฒ่าเสียนนั้นเป็นเสือสมิงเข้าจริงๆ ต่อมาชาวบ้านจึงรวมตัวกันขับไล่ผู้เฒ่าเสียนออกจากหมู่บ้านไป แต่ว่าไม่มีการทำร้ายอะไรกันเกิดขึ้น เพียงแต่บอกกันไว้ให้ระวังตัวกันมากขึ้น หากว่าต่อไปมีใครไปพบเห็นผู้เฒ่าเสียนนั้นเป็นเสือสมิงด้วยตาของตนเองนั้นก็ฆ่าทิ้งไปได้เลย ที่ปล่อยไปคราวนี้ก็เพราะว่ามีชาวบ้านบางคนนั้นไม่เชื่อ ว่าผู้เฒ่าเสียนจะเป็นเสือสมิงเข้าจริงๆ เพราะไม่เคยเห็นแกออกไปไหนมาไหนเลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ลงความเห็นกันว่าเชื่อ ก็เลยทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายผู้เฒ่าเสียนก็เลยไปใช้ชีวิตอยู่ในป่าเพียงลำพัง ทำตัวเหมือนกับผู้ทรงศีล ไม่อยากจะสุงสิงเกี่ยวข้องกับใครอีก ไม่มีใครพบเห็นแกอีกเลยในช่วงนั้น ชาวบ้านที่ไม่เชื่อว่าผู้เฒ่าเสียนไม่ใช่เสือสมิงก็คือพรานรอง พรานรุ่นใหญ่ในหมู่บ้านที่ผ่านประสบการณ์เรื่องพบเจอกับเสือสมิงมาแล้วหลายครั้ง แกไม่เชื่อว่าเสือสมิงจริงๆมันจะมาแสดงตัวตนของตนเองให้ใครได้เห็นแบบนั้นได้ น่าจะมีใครอีกนอกจากผู้เฒ่าเสียนที่มีวิชาอาคม นั่นก็คือหมอผีที่อยู่อีกหมู่บ้านที่แกสงสัยมากที่สุด การเข้าป่าไปล่าสัตว์ทุกครั้งในช่วงหลังๆ พรานลองมักจะไปแถวชายป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านแห่งนั้นเพื่อคอยสังเกตว่าจะพบเห็นอะไรหรือไม่ หลังจากที่ผู้เฒ่าเสียนถูกขับไล่ไปเกือบครึ่งเดือน เรื่องก็เลยเงียบๆไป แต่เสือสมิงลองว่ามันไม่ได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องทนความอยากไม่ไหว ของสดๆคาวๆมันหายไปจากปากมานานพอสมควรแล้ว ช่วงบ่ายๆในขณะที่พรานลองกำลังเฝ้าสังเกตอยู่ในป่าด้านนั้นอย่างไม่ลดละ นอกจากชาวบ้านที่เห็นว่าระวังตัวกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แต่ยังเห็นร่างหนึ่งที่เดินดิ่งเข้าไปในป่าด้วยท่าทางคล่องแคล่วว่องไว ผิดกับคนที่แกรู้จักนั่นก็คือร่างของผู้เฒ่าเสียน ที่ตัวของผู้เฒ่าเสียนแกจะเป็นคนที่เชื่องช้ามาก และด้วยความชราของตัวแกเองด้วยร่างที่เห็นนั่นจึงผิดสังเกตไปมาก เมื่อร่างมันผ่านไปพรานลองจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างตามไปทันที ไม่นานนักก็เห็นร่างของผู้เฒ่าเสียนด้อมๆมองๆอะไรอยู่ด้านหน้า คงจะมีชาวบ้านอยู่แถวๆนั้น แกไม่รอช้าให้ชาวบ้านต้องถูกจับไปเป็นเหยื่ออีกแล้ว มั่นใจว่าร่างที่เห็นนั้นไม่ใช่ผู้เฒ่าเสียนแน่นอน ช่วงเวลาในขณะนั้นไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง แกยกปืนยิงใส่เข้าไปที่แผ่นหลังทันที ปัง กระสุนเข้าไปเต็มแผ่นหลังของร่างผู้เฒ่าเสียนที่เห็นนั้น ถึงกับหน้าคว่ำก่อนจะลุกพรวดพราดหันมาทางพรานลอง ดวงตาแดงฉานแฉะแยกเขี้ยวงงออกมาท่าทางโมโหสุดขีด บ่งบอกว่าร่างที่เห็นนั่นมันไม่ใช่คนแล้ว แต่ก็ถูกกระสุนเข้าไปอีกนัดจนหงายหลังพึ่งเข้าไปอีก พอมันทำท่าจะลุกขึ้นมาก็ถูกยิงซ้ำเข้าไปอีกนัด นัดที่3แม้ว่าจะไม่เห็นบาดแผลของคมกระสุน แต่ด้วยแรงของลูกซองทำให้มันเจ็บปวดจุกเสียดไม่ใช่น้อย กระดูกกระเดี่ยวอาจจะแตกหักตายได้เช่นกัน พอเห็นว่ามีเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและจมูกแล้ว มันก็รีบลุกพรวดพราดกระโจนหนีไปทันที ก่อนที่จะถูกปืนยิงซ้ำเข้าไปอีกร่างที่กระโจนหนีไปนั้นมันเป็นเสือลายพลาดก่อนไปแล้วหายกลับเข้าไปในป่าทันทีได้ยินเสียงของชาวบ้านสองคนพากันวิ่งเข้ามาดูและเห็นอย่างกับที่พรานลองนั้นเห็นก็คือผู้เฒ่าเสียนกลายไปเป็นเสือสมิงทั้งสามคนนั้นวิ่งตามเสือสมิงนั้นไปชาวบ้านสองคนนั้นมีปืนแก๊ปคนละกระบอกเท่านั้นแต่ว่าทั้งสามคนจะคอยช่วยเหลือกันแม้ว่าจะยิงมันไม่เข้าก็ตามแต่ในตัวของทั้งสามยังมีมีดหมอที่พกใส่ย่ามไว้ด้วยไล่ตามไปพักใหญ่ๆก็ได้ยินเสียงอึกระทึกดังลั่นอยู่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งสามเข้าไปใกล้ก็พากันแปลกใจเมื่อเห็นเสือสมิงที่ตนเองนั้นกำลังตามไปสู้กันพันละวันกับวัวกระทิงที่ไม่เคยเห็นและไม่เคยพบเจอมาก่อนในป่าแถบนั้นแถมตัวมันดำสนิทเห็นเพียงแค่ดวงตาแดงฉานเท่านั้นไม่ต่างกับเสือสมิงนั่นถ้าจะเกิดจากวิชาอาคมเช่นเดียวกันแต่ใกล้ที่เสือสมิงกับวัวกระทิงสู้กันอยู่ก็มองไปเห็นชะง่อนหินเป็นเพลิงเล็กๆกันแดดกันฝนได้มีกิ่งไม้ใบไม้แห้งปกคลุมทำให้มืดๆหน่อยมองเข้าไปด้านในเห็นผู้เฒ่าเสียนนั่งนิ่งหลับตาอยู่ทำให้พรานลองพอจะเดาออกว่าวัวกระทิงนั่นน่าจะเกิดจากอาคมของผู้เฒ่าเสียนแต่ว่าเสือสมิงยังไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างที่คิดไว้หรือไม่ก็เลยไม่กล้าจะบอกกับชาวบ้านสองคนนั้นแต่คิดในใจแล้วว่าเสือสมิงนั้นไม่ใช่ผู้เฒ่าเสียนแน่นอนผ่านไปพักใหญ่ๆก็ดูเหมือนว่าเสือสมิงนั้นจะอ่อนแรงลงอย่างเห็นได้ชัดผิดกับกระทิงที่เกิดจากอาคมมันถูกกระทิงไล่ขวิดลอยไปลอยมาอยู่หลายครั้งดูท่าทางบอบช้ำไปทั้งตัวแข้งขาพับไปมาจนสุดท้ายก็ยืนไม่ไหว เหมือนกระดูกกระเดี่ยวจะหักสะบันมีเลือดสดๆทะลักออกมาจากปากและรูจมูกจู่ๆกระทิงนั้นก็หายวับไปทันทีมันคงจะรู้ผลว่าจะเป็นยังไงต่อแล้วร่างของเสือสมิงที่นอนหมดสภาพอยู่นั้นก็กลับกลายมาเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ร่างที่เห็นก่อนจะขาดใจตายนั้นครึ่งบนนั้นมันเป็นอย่างที่พรานลองคิดเอาไว้จริงๆเสือสมิงนั่นมันก็คือหมอผีที่อยู่ในหมู่บ้านของชาวบ้านสองคนนั้นทั้งสามพากันเข้าไปดูเพื่อให้แน่ใจอีกครั้งก่อนจะไปพูดคุยกับผู้เฒ่าเสียนสักพักแล้วก็แยกย้ายกันกลับเข้าหมู่บ้านบอกข่าวกับชาวบ้านแล้วก็พาชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเข้าไปดูแต่ว่าไม่พบผู้เฒ่าเสียนอยู่ที่นั่นแล้วมีเพียงแค่ร่างครึ่งคนครึ่งเสือของหมอผีคนนั้นชาวบ้านหลายคนรู้สึกผิดที่ไม่ทันได้พิสูจน์อะไรก็ลงความเห็นว่าผู้เฒ่าเสียนเป็นเสือสมิงไปแล้วสุดท้ายก็เลยต้องเสียหมอผีที่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านไปพร้อมๆกันทั้งสองหมู่บ้าน